พระนั่งคำนึง ลำพึงนึกถึงเรื่องข้าศึกสงสัย จะแพ้ชนะ กันแบบไหน ก็ยังหวั่นไหว ว่าวุ่น กษัตริย์ตาหาพนังหน้าเหี่ยว พวงมาลัยและพวงเดียวก็ไม่ได้ ถ้าได้ แบงค์ถ้าแดงแดงสักใบ ก็คงจะมีกลิ่นไอ อบอุ่น
หม่อมฉันเห็นด้วยนะเพคะ
ฉากนี้จะมีอะไร ให้เมคินรับ เชิญกันนะครับขอบคุณ ครับ
ถวายบังคมด้วยเพคะ
เป็นห่วงมาเดวีพระมเหสีต้องบินไปต่างประเทศ ไปแล้ว
มาเดหวี
ฉันยังสงสัยแพ้ชนะประการใดยังไม่ได้ข่าว
มาเดหวี มาเดหวีไปแล้ว
ใจเย็นๆก่อนสิเพคะ เดี๋ยวก็ได้ข่าวได้ข่าวมันนะเพคะ
เออตั้งแต่เมียข้ามาอยู่ข้าอยู่กับเองเนี่ยข้าชื่นใจจริงๆนะ
เพคะ
ติดคุกไม่ง่าย
อ้าวแปะ
แปะไหนล่ะ แปะหาอะไรแล้วนี่เขาเล่นเรื่องอิเหนาก็ต้องทรงเครื่องรู้ไหมเขาเล่นลิเก
อ้าวนึกว่ามาจากนึกว่ามาจากเยาวราชสิ
เขาเล่นลิเก
มีอย่างเจ๊กเล่นลิเกอ่ะ
ปวดหัวชิบหายเลยหนักมากเลย
น่าละสิ เออว่าว่า
อ้าวไปถอดทำไมนะ
อ้าว ไม่ใช่ ผิด
เดี๋ยวก็เลือดตกหัวหรอก
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
เป็นใครมาจากไหน
หม่อมฉันในนามของประสันตา นำองค์ละเด่นมนตรี ราชโอรสของท้าวกุเลปันมาเข้าเฝ้าพระยาค่ะ
การทำศึก
มีชัยชนะ
ชนะแล้ว
ชนะแทงตายหาหมดเลย
เอาแล้วท่านพี่กุเลปันมาหรือเปล่า
ไม่ได้มาทรงชราภาพแล้ว
ตะกี้พูดว่ายังไงนะใครมานะ
องค์ละเด่นมนตรีพระยาค่ะ
องค์ระเด่นมนตรี
พระยาค่ะ
เออขอบใจ
พระยาค่ะ
เออยังอุตส่าห์มาเนาะ
เอาก็มาก็จะให้เข้าเฝ้าได้หรือยัง
เออเชิญเชิญเชิญเข้ามาก่อนชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ประสันตา
พระฮะ
ประสันตา
พระสันตา
สารตาหรือเปล่าเพคะ
ประสันตา
อ่ะอ่ะไปไปเชิญเข้ามาไปเชิญเข้ามา
อยู่องค์เดียว เมียหนีไปแล้ว
มาเดวีไม่อยู่แล้วเหรอเนี่ย
ไอ้หามาเดวีไม่อยู่กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย
ไม่อยู่สวีนึงแล้วไม่เป็นไรยังเหลืออีกสองหวี
เพคะ
เจริญสุข ค้อนแรงไม่ได้เดี๋ยวหัวหลุด อยากจะค้อนซะให้เต็มที่
อ่าแล้วพระองค์อยู่คนเดียวกับนางสนมตัวเด็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็สบายใจดี
ไม่มีนางกำนงกำนันรุ่นเดียวกันบ้างเลยเหรอ
มีแต่นางผู้ใหญ่
มีแค่นี้แหละในเมืองอะ
นางกำนันไม่มีแล้วเหลือแต่นางผู้ใหญ่แล้ว
พระเจ้าอาเป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะ
สบายดีมากันมากมายก่ายกองพระสันตาใครตะใครมาบ้าง แนะนำหน่อยสิ
บุคคลผู้นี้คือพระสังฆามาลตาเป็นชาวละตูหมันหยาและเป็นสิ่งสำคัญก็คือเป็นพระน้องเมียขององค์ละเด่นมนตรีพะยะค่ะ
บุญรักษา ไปไหนขาดกันไม่ได้เหรอเนาะ ต้องดูแลคุ้มครองเดี๋ยวเป็นอื่น
ไม่ได้พะยะค่ะ พี่เขยคนนี้เนี่ย รักที่สุดเลยต้องดูแลให้ดี ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพระพิท่านจินตลาเนี่ยเขาจะโกรธเคืองเอา
ดูเขาไว้ ดูเขาไว้ให้ดีเพราะเขาเป็นคนดี อ่า
แน่นอนอยู่แล้วพะยะค่ะ
เขาเป็นคนนิ่งเขาเป็นคนนิ่ง
พี่ผมแล้วก็เป็นคนดี ก็เป็นคนนิ่งแล้วก็เป็นคนดีด้วย
เคยเห็นไหมนิ่งไหลลึกเคยเห็นไหม
จะ
ไม่รู้จะจะแหนบยังไง
กลับกันดีกว่ามั้ง
ฮะ
ไป
อย่าพึ่งพะยะค่ะ
ไปยัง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 
พระเจ้าอาพูด
แหม
เข้าดู
เขาพูดจี้พูดจี้ใจเขานิดจะรีบกลับเลยเหรอ
อ่าเอาอย่างนี้
มีน้อยใจด้วย
ขอบใจมากระเด่นมนตรี
พะยะค่ะ
แล้วก็อ่า
ปสันตา
พระสันตาพระสันแตะ
อ้าว
เรียกปสันตูดดีกว่า
พระสันตูดมันไม่อึด
เรียกปสันตาปสันแตะนี่มันมันเสียวหลังปสันตาปสันตูด
เออพระสันตาพระสันตูด ขอบใจมาก
นพรัตน์ไปรับรับเดี๋ยวเดี๋ยวให้อีเหนาไปรับรางวัลก่อน
อ่ะ ไปรับรางวัลกันให้หมดพร้อมๆกันไป
ทำไมเขาไม่เอากูเป็นอีเหนาบ้างวะเหรอ
เหมือนระนาดไม่พอใจ
เหมือนครับ
ฮะ
ไม่เอากูเป็นอีเหนาบ้างวะรูปร่างก็ใช้ได้นะเนี่ย หุ่นเนี่ยปะหุ่นเนี่ยใส่เครื่องเนี่ยใช้ได้แต่หน้ามันใช้ไม่ได้
ดังนั้นอยากเป็นอีเหนาต้องร้องก่อน
อมง อมง เป็นอีเหนาไม่ค่อยชัดเจนนะ
เป็นอีหนอนนะมึง อ้าวดอกไม้จันทร์หลุดแล้ว
เอาให้มันดีๆสิแล้วทำไมใส่กลับหัวแบบนี้ล่ะนะ
ปวดหัว ปวดหัวชิบหายเลยเนี่ย
นี่เอามาขายใช่ไหมเนี่ย
เอ่อใครจะให้อมงก็ให้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันเผาเขาเราจะไม่ได้ไปกันฮะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
กูถึงไม่อยากเล่นไงลิเก
สงสัยเจอมุกนี้เข้าไป
หลายโรงเลย
ทำไมเรา
หลายโรงเลยแช่งกูไอ้ทุกแช่งแช่งก็ตายห่าหมดแล้ว
ขอให้อายุยืนๆเถอะ
ยังหรอก คนเร็วๆนรกเขาไม่เอา
ไอ้นี่มึงซ้ำเลย
อ้าวพูดเล่นนะ
ไหนๆมาแล้วทำสงครามชนะแล้วก็ขอบใจ ไม่มีอะไรจะตอบแทนเพราะของสวยงามในเมืองนี้มันไม่มีนะพ่อระเด่น
อ้าว
ก็อยากจะให้เอ่อพักผ่อนนอนหลับสัก คืนสองคืนแล้วค่อยกลับ
โอ้เออคือว่าพระเจ้าอา
โอ้ยพระองค์อยู่กี่วันก็ได้ขออยู่สักเดือนหนึ่งเถอะเมืองเนี้ยแหมนางรุ่นรุ่นอย่างนี้หม่อมฉันอยู่เป็นเดือนเลยเนี่ย
โอ้ย
แหม
อยู่อีเด็กคนเนี้ย
ประธานทหาร
เห็นเด็กแล้วไม่ได้เชียวนะ
เออ
กูว่ามึงรีบกลับไปซะก่อนเลยนะตอนเนี้ย
อยู่ยังไงแล้ว พี่ข้ารออยู่จินตลา
ขอเดชะพระเจ้าอา
ว่าไง
กระหม่อมเห็นว่าคงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
ต้องรีบกลับไปโดยด่วนพะยะค่ะ
หิว
เออไม่ใช่หิว
ไม่หิวหรอกไม่หิวหรอกมันอยาก
จาก
อยากอะไรอยากอะไร
จากบ้านเมืองมานาน
อยากไอ้หิวนี่มันเหมือนกันหรือเปล่าวะสมองอยากไอ้หิวนี่เหมือนกันไหม
หิวแล้วกินอยากนะ
หม่อมฉันจากบ้านเมืองมานานก็อยากจะกลับเลยพะยะค่ะ
ครั้งกระนั้นคงยังจำได้ตั้งแต่เด็กเล็กเด็กๆเล็กๆลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆเราอยู่ในตระกูลวงเทวันด้วยกันก็ต้องสมควรที่จะรู้จักกันซะเดี๋ยวยิ่งโตแล้วก็จะรู้จักกันยากมันจะห่างกันไปเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเรียกลูกชายคนเล็กเข้ามากราบไหว้รู้จักพี่ชายก่อนเนาะ
โอ้นี่แก่ป่านนี้ยังมีลูกเล็กๆอยู่เนี่ย
เนี่ยกูกำลังจะมีอีกคนแล้วนะ
โอ้โหรุ่นนี้
ศรียตาเอ้ย
น้องนายเคียงฟ้ารับบทบาท
มาหาเสด็จพ่อหน่อยสิลูก
ศรียาตรา
ท่าทางจะนาน
พระนองน้อง
พับเพียบเลยแล้วกัน
สี ยาตรา
กูนึกว่าสินสมุทร
คนละเรื่องกันแล้วเดี๋ยวสมุดน้ำมันพระอภัยมณี
หัวมันสินสมุทร
พระนอน้อยสียาตราคานมานาพระองค์
น้องเขายังเด็กอยู่
ได้วยเหตุประสงค์ องค์พระบิดาท่านมีบัญชารับสั่งขอกราบบังคมผู้ครองเขตสองในอเนตรแหลมคมยกมือกระพรมเหนือผมพลางพนมมือนั่งว่าสมเด็จ
หลบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าพี่ไปไปไป
หลบหลบ
จำได้
อะไร
หลบหลบ
ไหมล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องท่าน
หอยเหนา
ไอ้ที่ผายสียาตาเป็นกระเทยสียาตากระทอกระทอก
อะไร
เงียบไปเลยทวด
ทวดเรียกทวด
น้องชายเจ้าศรียาตรายังไง
มาไม่ทันไรผลักพวกเราแล้ว
จำได้ไหม
ลาเนี่ย
เนี่ยฮะ
ว่าสมเด็จพระเจ้าพี่สบายดีหรืออย่างไร
มองพี่เขยข้าแปลก
ท่านมีสุขหรือทุกข์ใจพี่มีอะไร อยู่หลัง
กินเยอะๆหน่อยนะ ผอมไปนะ
แหมมัน
เอาเนื้อเก็บไว้บ้าน
มันพูดอย่างกับตัวมันอ้วนนะ
ปีหลงสำราญอยู่ปัญญา จนได้ เกิดศึก ในดวงมโน เจ้าพี่ไม่นึก ถึงความรู้สึก หนูบ้าง พระญาติวงศ์ทุกๆคน เขาพากันบ่นถึงเจ้าพี่ นี่แต่พระพี่นางของหนูนี้ มีพระชวี เปล่งปัง เป็นสาวรุ่น รูปหล่อ คนเข้ามาขอ กันจัง
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลย
โอ้โหขนาดน้องยังสวยอย่างนี้แล้วพี่จะไม่สวยขนาดไหน
ก็ใช่น่ะสิ
ฟังพระศรี ยาตรา ดูลือ
หล่อ
เจ้ามา จี้เส้น เสโทต้องตกอกเต้น
บอกบทให้ดังหน่อย
หาเนื้อให้พี่ก่อน หาเนื้อ
อ่ารับรางวัลรับรางวัลครับรับรางวัลครับ ตัวไหน อ๋อ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณจ้า ค่านมหนูเหรอ
ได้แต่เบนหน้าบัง
หอมแก้มไปแล้ว
อายองค์พระศรี ปัตตลา ทั้งพระเจ้าอางมะเดวี
ไม่ต้องอายฉัน
ถ้าหนีได้ อีเหนาจะหนี ที่ตรงนี้ ไม่นั่ง ดูพระศรี ยาตรา งามโสภาเพียงนี้ พระบุตรี จะกลมเกลี้ยง สวยสักเพียงใครบ้าง ทั้งเกศแก้มก่อนกาย เธอลือก็ไม่ เกลอะกลัง
เป็นไง เป็นไงบ้าง
พระเจ้าอา
จำได้ไหม
มโหรีเมืองท่านนี่ต่ำเหลือเกินนะ อยากจะขึ้นกระไดร้องเหลือเกินเนี่ย
มโหรีอายุมันยังน้อยๆอยู่
เอาเลย
ศรียตรา
เสด็จพี่
ศรีอนุชาบุษบาไง
ลืมน้องสียาตาไปเลยเหรอ เอางง
เดี๋ยวก่อน
จำน้องได้ไหมเนี่ย
งงงง นึกหน้าออกยัง
จำหน้าได้ยัง
แค่แค่นึกกลอนพี่ก็งงอยู่แล้วนี่มันนั่งนึกหน้าอีกแล้วเนี่ย
เสด็จพี่
จำได้สิ สียาตรา
หนูสียาตราไง
เจ้าน่ารัก ตอนเด็กๆอย่างไรตอนนี้เจ้าก็น่ารักเหมือนเดิม
นี่
เป็นอย่างไรบ้าง
พี่
ฮะ
พูดแล้วอย่าหาว่าคุยเห็นหนูน่ารักแบบนี้นะ พี่บุษบาของหนูน่ารักกว่านี้เยอะเลย
เออเออเออ
บุษบาน่ะเหรอ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูพี่บุษบานะ
ก็เชื่อ เชื่อ
สวยที่หนึ่งเลย
เชื่อเชื่อเชื่อ
อย่าไปคุยลูกอย่าไปคุย
จริงหรือเปล่า
คุยยังไงก็ไม่ขึ้น
ตอนเด็กขี้เหร่จะตาย
เหรอ
คุยยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกเออ
ไปเรียกมาสิไปเรียกมาไปเรียกมา
ละเด่น อยู่สักพักหนึ่งให้น้องชื่นใจหน่อยเพราะน้องคิดถึง
เออพระ
นะ
คิดถึงเจ้า
เจ้าอา
เสด็จพี่
มาก
คือหม่อมฉันกลับเลยไม่ได้เลยพะยะค่ะ
ยัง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 
กลับเลยกลับเลยพี่ค่ะ
เอาว่าไงว่ายังไง
ยัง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 โอ้โหกลับมายังไม่ทันเจี๊ยเต้เลยยังไม่ได้กินน้ำชาจะรีบกลับเลยเหรอยังไม่ได้เจี๊
ฮะ เจ๊
เดี๋ยวค่อยเช็ดที่เมืองก็ได้
ยเต้เลยอ่ะ ยัง